แมวตัวนี้เป็นเจ้าของร้านชำนะคะ มีชื่อว่าน้องถังเงินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วควรจะชื่อน้องถังแก๊สมากกว่านะคะ แล้วก็มีน้ำหนักตัวหนัก 10 กว่าโลเลยนะคะ น้องถังเงินเนี่ยเป็นเจ้าของร้านชำที่ผู้กองเนี่ยไปซื้อน้ำถังไว้ให้น้องหมาน้องแมวที่บ้านกินนะคะ แล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแมวตัวเดียวของเจ้าของร้านนะคะ ก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นพ่อแม่ของน้องถังเงินเนี่ยก็รักน้องถังเงินมากนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่มากจริงๆ เท่าที่เคยเห็นมาทุกครั้งที่ผู้กองแวะมาซื้อน้ำถังที่ร้านนี้นะคะ ก็จะมาอุ้มเล่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างห่วงตัวด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยยอมให้อุ้มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวใหญ่เหลือเกิน ก็เป็นความน่ารักนะคะ ระหว่างทางที่ผู้กองเนี่ยไปซื้อน้ำซื้อข้าวของให้น้องๆที่บ้านนะคะ ก็ได้พบปะพูดคุยกับเจ้าของร้านแล้วก็น้องถังเงินนะคะ แล้วก็จะอยู่ตัวเดียวเขาอยู่อย่างมีความสุขมากนะคะ แล้วก็จะนอนกินนอนด้วยกันกับเจ้าของที่เลี้ยงเขานะคะ อย่างดีเลย แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเลี้ยงระบบเปิดเนี่ย เดี๋ยวน้องถังเงินเนี่ยก็จะกลับมานอนในบ้านนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่มากเหลือเกินนะคะ ดูนะคะ ที่กลัวภัยอะไรนะคะ เขาก็จะวิ่งเข้าร้านของเขานะคะ ซึ่งร้านเนี่ยอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะระมัดระวังป้องกันตัวเอง ไม่วิ่งออกไปในถนนใหญ่ แล้วก็ระวังรถนะคะ แล้วถ้าหากมีภัยอะไรเนี่ย เขาก็จะวิ่งมาหลบแอบในร้านค้า ร้านชำของเขานะคะ ซึ่งพ่อแม่เขารักเขามากนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่เหลือเกิน เทียบกับน้องแมวที่บ้านผู้กองเนี่ย น้องแมวที่บ้านผู้กองเนี่ยตัวใหญ่สุดเนี่ยก็จะเป็นน้องเลมอนฟาร์มนะคะ ซึ่งก็หนักแค่ 6.6 กิโลกรัมนะคะ ส่วนน้องถังเงินเนี่ยหนัก 10 กว่าโลไปแล้วนะคะ ดูตัวใหญ่ผิดกันเลยนะคะ สำหรับถ้าจะเปรียบเทียบกับน้องแมวที่บ้านผู้กอง เพราะฉะนั้นเลี้ยงตัวหนึ่งนะคะ บ้านนี้คุ้มไปเลยนะคะ อาหารที่น้องถังเงินเนี่ยชอบกินเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ก็จะกินคนเดียวเลย ไม่มีตัวไหน ไม่มีแมวตัวไหนมาแย่งเขานะคะ เพราะว่าเป็นแมวตัวเดียวของพ่อของแม่เขานะคะ เป็นช่องใหม่ของช่องผู้กองแขกกับแมวจรนะคะ ชื่อช่องว่าผู้กองแขกกับแมวจร Vol.2 นะคะ ซึ่งช่องเดิมเนี่ยถูกแฮ็กนะคะ ดูน้องถังเงินแล้วเนี่ยพากลับไปที่บ้านไปดูน้องทุ่งนานะคะ ดูแมวที่บ้านเรากันบ้าง ดูตัวเล็กผิดกันไปเลยนะคะ จึงฝากพี่น้องนะคะ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะ มาติดตามหาจนเจอช่องใหม่ของผู้กองแล้วนะคะ ซึ่งช่องเดิมถูกแฮ็กเนี่ยท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามด้วยนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ช่องใหม่ของผู้กองจะได้เติบโตเหมือนช่องเดิมที่หายไป ซึ่งมีผู้ติดตามเกือบ 70,000 ท่านแล้วนะคะ สายรุ้งกับน้องเดอะมูนนะคะ เป็นแมวที่เชื่องน้อยที่สุดนะคะ สำหรับคู่นี้นะคะ เพราะว่ายังหวาดกลัวอยู่ตั้งแต่ตอนที่ถูกดักจับมานะคะ แต่ก็ใช้ชีวิตได้มีความสุขดีนะคะ ส่วนตัวนี้คือน้องบ่อพลอยนะคะก็น่ารักแล้วก็โตวันโตคืน แล้วก็รูปร่างอ้วนท้วนขึ้นทุกวันเลยนะคะ มองไปข้างนอกกรงเนี่ยก็จะเห็นน้องหมานะคะ แล้วที่เห็นโรงรถเนี่ยต้องทำกรงล้อมรถไว้นะคะ เพราะว่าน้องหมาที่ผู้กองเก็บมาเนี่ยก็คือเก็บมาจากบ่อทรายเนี่ยนะคะ ลูกๆของแม่แดงสุริยาเนี่ยพอโตขึ้นแล้วเนี่ยก็จะกัดสายเบรกรถยนต์นะคะ กัดไป3รอบแล้วนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้อง สร้างโรงรถใหม่แล้วก็ทำล้อมรั้วรอบโรงรถไว้เพื่อไม่ให้น้องหมาเข้าไปกัดสายเบรกนะคะ สายเบรกเนี่ยทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ของผู้กองด้วยนะคะ หลายรอบมากแล้วนะคะแม่สายรุ้งกับน้องเดอะมูนเนี่ยถ้าจะจำกันได้แม่สายรุ้งถูกดักจับมาตั้งแต่ท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ แล้วก็มาคลอดที่บ้านผู้กอง ส่วนน้องเดอะมูนเนี่ยเป็นแมวที่ใช้ชีวิตอยู่บนหลังคาตั้งแต่ยังเด็กนะคะ ผู้กองก็ใช้กรงสปริงเนี่ยดักมานะคะเนี่ยดักมา2ตัวนะคะ น้องเดอะมูนกับน้องเดอะซัน แต่น้องเดอะซันเนี่ยตอนนั้นบ้านผู้กองเนี่ยยังทำกรงยักษ์หน้าบ้านเนี่ยไม่เรียบร้อยดีนะคะ ก็เลยทำให้น้องเดอะซันเนี่ยหลุดหายไป แต่ว่าทุกวันนี้ผู้กองก็ยังพยายามมองหาอยู่นะคะสำหรับน้องเดอะซันตัวนี้ที่หลุดไป แล้วก็มาดูคู่นี้นะคะ น้องปูม้ากับน้องหมานะคะ ก็คือน้องคัพเค้กนะคะ วันนี้กลับมานอนด้วยกันซะแล้วนะคะ จริงๆน้องคัพเค้กเนี่ยเป็นน้องหมาที่นิสัยดี แล้วก็ใจดีนะคะ ผู้กองก็เลยให้เข้ามานอนในบ้านได้ เพราะว่าดูผอมไปหน่อย เพราะว่าน้องเนี่ยเคยป่วยด้วยโรคหัดสุนัขนะคะ ก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ นี่ก็ขวัญใจของพี่น้องหลายๆท่านเลยนะคะ น้องสกายในช่อง TikTok ผู้กองแขกกับแมวจรเนี่ยคลิปของน้องสกายเนี่ยไปที่ 6,800,000 วิวแล้วนะคะ ด้วยความที่น่าสงสารมากนะคะ แต่ตอนนี้น้องก็โตรอดมาได้แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้คือนอนตัวขาวจั๊วะอยู่นี่นะคะ ก็เป็นลูกของแม่แมวจรนะคะ น้องฟิชโชแมวถูกทิ้งที่โรงพักนะคะ น้องสกายเนี่ยนะคะ พี่น้องหลายท่านเนี่ยจะติดตามแล้วก็ติดตามดูชีวิตเป็น FC ของน้องสกายเนี่ยเยอะมากนะคะ เพราะว่าด้วยชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยน่าสงสารเหลือเกิน แต่ทุกวันนี้น้องสกายขวบกว่าแล้วนะคะ1ปีกว่าผ่านไปเนี่ยน้องก็เติบโตแล้วก็มีความสุขแล้วนะคะ หลายท่านก็คงอยากให้น้องสกายเนี่ยลืมชีวิตอันน่าเศร้าของเขานะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขในบ้านหลังนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องสกายแล้วก็น้องๆทุกตัวในบ้านผู้กองนะคะ ซึ่งหลายๆตัวเนี่ยทั้งดื้อทั้งแสบทั้งซนนะคะ พี่น้องก็ยังรักแล้วก็ ติดตามดูชีวิตของน้องๆเรื่อยมานะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ของช่องผู้กองแขกกับแมวจรช่องนี้ด้วยนะคะ หากพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามใหม่ๆเนี่ยยินดีต้อนรับนะคะ และถ้าพี่น้องที่เคยติดตามอยู่เดิมเนี่ยนะคะ เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่วยกรุณากดติดตามด้วยนะคะ ช่องของผู้กองจะได้เติบโตได้เหมือนช่องเดิมนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ หากจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวหรือว่าน้องหมาจรในบ่อทราย ผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นต์นะคะฝากพี่น้องนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะคะ